สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุกุสุคนนะครับเนาะอ่ะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดจะเอาเนื้อหมูไปให้ครัวกลางที่นาลุงพลนะครับเนาะโอ้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรโอ้คุณแม่ผู้ใจบุญอีกแล้วครับท่านวันนี้เนาะอ่าวันนี้ก็จะเอาเนื้อหมูไปไว้ที่ครัวกลางแล้วก็จะโอ้ไปสนับสนุนอ่ากาแฟสดอ่าของลุงพลที่วังปู่ปาริจิตด้วยโอ้โห สองพัน บาทนะครับน้อง เอฟ ซี สองพัน บาทลุงพลนะโอ้โหจะเลี้ยงยูทูบเบอร์แล้วก็คนที่มามาวังปู่ปาริจิตด้วยนะครับเนาะอ่าเพื่อวันนี้ก็จะมีการอ่าต้นเนาะอ่าต้นต้นพระป่าอ่าต้นพระป่านะครับเนาะอันนี้ก็คุณแม่เพชรสมรชัยพรก็มอบหมายให้ผมมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหไปเน็บต้นเป็นหมื่นบนได้ครับนะ <laughs> คุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับเนาะผมก็นำไปมอบให้กับคุณลุงอนุวัฒน์เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่าเมื่อคืนนี้ผมก็ดูคลิปก็เห็นคุณลุงอนุวัฒน์เอาต้นเนาะอ่าต้นพระป่านะครับของคุณแม่เพชรสมรชัยพรก็มาอ่าตั้งต้นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเอาเนื้อหมูนะครับเนาะเนื้อหมูแล้วก็อ่าไปสนับสนุนร้านกาแฟสดของลุงพลด้วยวันนี้เนาะอ่าก็จะนำอ่าไปอุดหนุนด้วยจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับเนาะวันนี้ก็จะเอาเนื้อหมูไปไว้ที่ครัวกลางด้วยแล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยนะครับเนาะโอ้โหก็จะให้ไอ้ยาอาชิแล้วก็นะหุงข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเพื่อจะไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะครับเนาะอ่าอยู่ที่วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็เตรียมเนื้อหมูแล้วก็ทุกอย่างนะครับเนาะอยู่หลังรถนี่แล้วก็ข้าวสารด้วยเพื่อจะเอาไปไว้ที่ครัวกลางนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ถือโอกาสดีก็ไปต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาด้วยนะครับเนาะที่มาหาช่องเสี่ยบอยหมูสดว่าจะมาแทนโครงการก่อสร้างไอ้ทำบ้านสวนด้วยเนาะครับเนาะวันนี้ก่อนที่จะไปนาลุงพลก็แวะอ่าอ่าทักทายก็ดูงานกับอ่าคุณป้าซะก่อนนะครับเนาะแล้วก็จะเข้าไปที่นาลุงพลนะครับเนาะอ่ะผมก็อยู่บนรถแล้วพร้อมที่จะไปนาลุงพลแล้วล่ะตอนนี้อ่ะโปรดติดตามรับชมคลิปเสี่ยบอยหมูสดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรจากประเทศอเมริกาคุณแม่ผู้ใจบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่ะบอกหลายอย่างเดี๋ยวเราเอาเนื้อหมูกับข้าวสารไปให้ครัวกลางที่วังปู่ปาริจิตหรือว่านาลุงพลนะครับ เอฟ ซี ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศไปดูคลิปเสี่ยบอยหมูสดกดติดตามดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอฟ ซี ไปกันเลยโอ้โหฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้นะป๊า น้ำขังหน่อยนิดนึงเนาะอ่าผมก็มาถึงที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราไปครัวกลางกันเพื่อจะเอาเนื้อหมูข้าวสารเนาะอ่ะไปครับผม โอ้โห ฝนตกเมื่อคืนนี้ ถนนแฉะหน่อยนิดนึงเอ้ามีรำนางรำจำปาดงหรือเปล่าเนาะนี่เนาะอ่านี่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  ไหนเนาะอุ้ยนางรำจำปาดง นางรำจำปาดงมารำอะไรอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้เนาะ โอ้โห นางรำ นางรำจำปาดงโอ้โห ผมก็นำเนื้อหมูกับข้าวสารนะของคุณแม่เพชรสมรชัยพรอ่าจากประเทศอเมริกาเนาะเมื่อวานก็เข้ามาแล้วก็ได้คุยกับย่าชิกับป้าไทยครัวแล้ว
เพชรสมร เพชรสมร ยา ยาที่ขึ้นไปข้างบนอยู่
เราวันนี้ก็เอาเนื้อหมูครับอ่าแล้วก็ข้าวสารไว้หุงข้าวร้อนๆไปใส่บาตรพรุ่งนี้เนาะอ่าที่วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงพรุ่งนี้อ่าวันนี้ผมก็นำมามอบให้เรียบร้อยใช่ใช่ครับผม
จ้ะ ไปพร้อมพระป่าใช่ไหม อ๋อ
อ่าพร้อมผ้าป่าพรุ่งนี้อ่า
โอเค อ๋อ
คุณแม่เพชรสมรก็ให้เอามาใส่ต้นกับผมก็ฝากมากับลุงอนุวัฒน์แล้วล่ะ
อ่า
อ่าที่ยกไปพรุ่งนี้
แล้ว ถุงที่บอกกันอย่าบอกนะว่าลืมเพราะว่าเราทอดเราก็ได้เป็น
โอ้ ย เอาถุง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 ใส่ข้าวเนาะอ่าถุงครึ่งกิโลผมลืมเลย
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเราถ้าเราจะแพ็คใส่ถุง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 ใช่
เนื้อหมู ใส่ข้าวเนาะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมเอาเข้ามาให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมก็จะทำงานอยู่วันนี้แหละอยู่แถวๆนี้แหละ
โอเคโอเค เออโอเคค่ะ
เออเออเดี๋ยวผมเอามามอบให้อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ก็ขอบคุณนะที่เออ
ครับผม คุณแม่
นี่ในวันเกิดของเขาด้วยหรือเปล่า
อันนี้บอกครับ
อืม
กะ
ที่เขาให้ทำด้วยเขาทำบุญ
ถ้าเราอีหลีตามภาษาบ้านเฮาก็คือคล้ายๆคือว่าเพิ่นก็อยากอ่าไปเฮ็ดบุญให้พ่อให้แม่เพิ่นเออพวกไอ้ไอ้คนที่ล่วงลับไปแล้วเออนั่นแหละเพิ่นก็จะให้หุง
อ๋อ จ้ะ อืม
ข้าวเหนียวนะก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ไปวัดดอนสวรรค์พรุ่งนี้เช้านั่นแหละ
จ้ะ จ้ะไปพร้อมพระป่าเลย
ที่รวบไปกับลุงพล ป้าแตนพรุ่งนี้แหละครับที่วัดดอนสวรรค์
จ้ะไปพร้อมพระป่าก็เอาไปกินกันในวัด
ไปพร้อมพระป่า ครับ
ใส่บาตรในวัด
ครับผม
ใช่ก็ขอบคุณคุณ
ครับผม
แม่
คุณแม่เพชรสมร
เพชรสมรนะคะชัยพรนะคะที่อ่า
ชัยพรนะครับเนาะ ครับผม
นี่เราก็จะทำไปให้ทุกคนทานนะคะแล้วก็ทำบุญร่วมกันเนาะ
ครับผมทำบุญร่วมกัน
อ่า เพื่อชาติหน้าชาติหน้าจะได้เจอกันอ่า
อาจจะได้เจอกันอ่าผมก็โอ้อ่าถือว่าเป็นบุญของผมที่ได้
อ่า
ได้เจออ่าได้คุยกับคุณแม่
เออ เป็นสะพานบุญเออ
ผู้ใจบุญจากอเมริกาก็ได้เป็นสะพานบุญด้วยถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนผมก็ไม่ได้รู้จักกับคุณแม่เพชรสมรชัยพร
ค่ะค่ะ จ้า ค่ะ ใช่ใช่
นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
คุณแม่เพชรสมรชัยพรจากอเมริกาเพิ่นให้ผมนำมาอุดหนุนกาแฟสดของคุณลุงนี่แหละอ่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะมีเทศต้นเทศอย่างเนาะมืออื่นไปทอดเพิ่นก็เลยมาสนับสนุนกาแฟเครื่องดื่มนี่แหละก็ไว้อุดหนุนนี่แหละสองพันบาทครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ สาธุ ๆค่ะ
ครับผมเดี๋ยวให้คุณลุงรับมอบให้คุณมา
ค่ะ
ให้คุณแม่ อ่ะนี่ครับ จำนวน สองพัน บาทครับ
ครับ
อ่าของคุณแม่เพชรสมรชัยพรครับผมจากอเมริกาครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่เพชร
คุณแม่เพชรสมร
เพชรสมรชัยพรนะครับ
ครับผม
ที่สนับสนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee นะครับก็จะทำตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่นะครับนะ
ครับ
สองพัน บาทนะครับซื้อกาแฟเนาะไปเข้า
ครับผม กาแฟครับผม
ร่วมกับ
อ่า
กองบุญ
กองบุญ
พระป่านะครับที่วัดดอนสวรรค์นะครับ
พระป่า ครับ
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอให้มี
ครับผมครับ
คุณแม่มีความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม
ขอบคุณเสี่ยบอยด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
ขอบคุณครับ
อ่
ขอบคุณเสี่ยบอยที่เป็นสะพาน
อ่านะครับโอ้โหนี่เด้อแม่เพชรสมรชัยพรนะครับเด้อผู้ใดป้าดต้นเงินต้นคำ ผู้ใดอีแม่ผู้ใดโอ้ เป็นเป็นร่มเลยเนาะครับเนาะผู้ใด อืมอันนี้ก็จะ เอาไปทอดที่ไอ้วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงผู้ใด โอ้นี่เด้อนี่เด้อแม่เพชรสมรชัยพรเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ก็เสียเพิ่นเสียมาเน็บใส่จังซี่ล่ะครับผู้ใดอืมเป็นขั้นโฮมครับแม่เพชรสมรอ่าเป็นขั้นโฮมหมดละป้าดเป็นล่ม สีทองสีแดงหมดละป้า นี่ครับอ่าตอนเช้าๆอยู่ที่วังพ่อปู่ปริจิตรนาคราชนะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่เพชรสมรอ่าชัยพรเนาะอ่าวันนี้ผมก็นำเนื้อหมูนะครับเนาะแล้วก็ไก่เนาะอ่าแล้วก็จะมีเสื้ออ่าที่คุณแม่เพชรสมรชัยพรที่ให้ผมไปอุดหนุนร้านป้าคำใสเนาะอ่าวันนี้ก็จะมามอบ อันนี้เสื้อให้ผู้ใหญ่บ้านหนึ่งตัวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเชิดอีกหนึ่งตัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้ากับหมู่หกอ่าตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นหมูแล้วก็ไก่เนาะอ่าวันนี้ผมก็นำมามอบให้เรียบร้อยแล้วของคุณแม่เพชรสมรชัยพรครับผมนี่
ครับครับ ครับผมครับ
เนาะครับผม
ครับวันนี้
ฝากบอกคุณแม่เพชรสมร
อ่าก็ ขอบคุณนะครับคุณแม่
เพชรสมร
เพชรสมรชัยพรนะครับซึ่งท่านก็ร่วมทำบุญกับวัดดอนสวรรค์มาแล้วนะครับวันนี้ก็ท่านก็มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญทำกับข้าวพรุ่งนี้นะครับเพื่อที่จะ
ชัยพรครับผม
ในวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษานะครับก็ขอ
ครับ เข้าพรรษา ครับผม
อนุโมทนาบุญกับคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับสาธุ
ครับผม อ่านะครับลองชุดป้าคุณแม่เพชรสมร
ลองเบิ่งนะ
ขอบคุณพร้อมเด้อเหมาเด้อ
ชัยพรนะอ่าเสื้อนี้ก็โอ้สนับสนุนโดยคุณแม่เพชรสมร
เอาอย่าเปล่าล่ะมีแค่ได้เสิร์ฟมาติ่งก็ได้
ชัยพรเนาะพูดอะ โอ้ใส่บักตี <laughs> เอาเรื่องอะไรเอาเอาทุกช็อตเนาะเออพูดอะ
เสิร์ฟกระติ่งซะก่อนเด้ออันนี้ว่า
อื มพูดนะโอ้โห
งามอหลีหล่อพร้อม
อ่ะใส่ลองดูเนาะอันนี้ก็เสื้อผ้าสวยๆจากร้านป้าคำใสที่วังปู่ปาริจิตเนาะอ่า
ยิ้มพร้อมหมอยิ้มพร้อม
พูดอะโอ้บังเด้ออีเมียเพชรสมรชัยพรเด้อพูดอะ
โอเคโอเคพอดีป่ะเสียไป
พอดี
โอ
ใส่เรียบร้อยแล้วพูดอะ
ค่ะบัด
้
ใส่ไหมครับอันนี้โอ้ยคักขนาดเลยเออคักคักคักครับผมอ่ะคักแล้วล่ะครับอ่าโอเคมื้ออื่นกะใส่ไปปัดมามื้ออื่น
ยิ้มพร้อม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิใส่ลงวัดอ่า
เด้อ ครับผม <laughs> โอเคครับ
อันเข้าพรรษาเนาะ
ครับครับผม
ครับ